ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3ราศีวาจาขั้นเทพ วาสนาดีมีโชคลาภลอย 16 กรกฎาคมนี้ เตรียมขึ้นเงิน รางวัลที่1อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อันดับ1ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ด้านหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ริเริ่มอะไรใหม่ๆ การพูดการจาจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเรียกเงินเรียกทอง ฉะนั้นก่อนจะพูดจาอะไร ต้องไตร่ตรองและคิดให้ดี เพราะมีแววที่การติดต่อประสานงานจะเกิดผลสำเร็จดี การเงิน การติดต่อประสานงานต่างๆ จะเกิดความราบรื่น ได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ฉะนั้นขอแนะนำให้พูดแต่สิ่งดีๆ พูดเงินพูดทอง แล้วจะเป็นสีแก่คุณ ด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่ใช่ คนมีคู่อาจไม่มีเวลาหวานชื่นให้กันในช่วงนี้ ส่วนสุขภาพแข็งแรงดี แต่ระวังอาจจะหงุดหงิดและโมโหง่าย เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญ บริจาคน้ำดื่ม หรือช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเกิดความราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ ดวงรวยจะเริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้น อันดับ2 ชาวราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ดวงการงานของคุณเกิดความราบรื่นดี มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพื่อนร่วมงานดี หากใครหางานอยู่ มีโอกาสจะได้งานใหม่ การติดต่อประสานงานต่างๆ หากเคยมีปัญหาหรือติดขัด หลังจากนี้จะเกิดอุปสรรคลดน้อยลง หรือเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการพูด แม้ว่าจะเป็นนายหน้า หรือพนักงานเซลล์ บอกเลยว่าสิ่งที่คุณพูดจาจะสร้างความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และสามารถปิดจ็อบสร้างความสำเร็จได้เป็นกอบเป็นกำ เงินทองจะมีรายได้เข้ามาหลากหลายทาง มีโอกาสจะได้หยิบจับเงินก้อนโต ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ คนมีคู่ ความรักหวานแหววโรแมนติก ด้านสุขภาพ ระวังโรคลม อุบัติเหตุจากไฟ หรือของตกใส่อาจมีเกณฑ์ได้ผ่าตัด เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญถวายสังฆทาน เพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นเกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น ไร้ซึ่งอุปสรรคและภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ด้านการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการพูดจาอะไรก็สามารถโน้มน้าวจิตใจทำให้ผู้ร่วมลงทุน หันมาลงทุนอีกครั้ง ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆ จะเกิดความราบรื่นด้วยการ present หรือบอกเลยว่าพูดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะปาก ด้านการเงินเกิดความคล่องตัว ได้เงินจากการทำงาน และอาชีพหลากหลายของคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริม อาชีพหลัก จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม สามารถเพิ่มเงินได้หลากหลายช่องทาง ด้านความรัก คนโสด รักมาง่ายไปง่าย ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่หมั่นเติมความหวานให้กันบ้าง สุขภาพควรพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังปัญหาเรื่องกระดูก เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้สักการะขอพรจากท้าวมหาพรหมเพื่อเสริมดวงชะตาให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ